หม้อแบบนี้ก็จะแบบคล้ายๆอะไร
สวัสดีค่ะ
อะไรหอหออะไรนะ
อ่า
อะไรหออะไรแบบ ต้มหอนั้นนะ
ชีวิตเป็นเด็กหอเหรอ
เมนูเรามาดู
เออสิ
นักศึกษาอยู่ในหอเหรอ
เมนูของน้องปุ๊
เออ
ยามเช้านี้ อุ้ยหม้อเขาน่ารักจังเลย เออ เราหาสั่งมาไว้อันหนึ่งดิ
ชีวิตเด็กหอสินะแบบว่านี่เขาก็จะใส่
อืม
อันนี้เอามาไว้ต้มมาม่าหน่อยนะ
อืม เมน
ต้มมาม่ากับอุ่นแบบกับข้าวที่ทำมา
อันนี้สั่งจากไหนคะ
สั่งจากตอตอ
มันดีตรงที่ทำแล้วก็กินในนี้เลยไม่ต้องไปตักใส่ถ้วยใส่จานไง
เออเดี๋ยวหาสั่งสักอันหนึ่งเนาะเอาไว้ต้มมาม่า
สั่ง
ผักบุ้งก็หาเก็บแถวๆนี้แหละ
เอาไว้
โอ้โห
แล้วไข่ต้มตอนไหนใส่ตอนไหน
ชีวิตเด็กหอ
อืม
ไม่รู้หนูก็ทำไปวันนี้นะคะเมนูผัดชาหอย
อืม
มันเป็นสูตรกินแห้งหรือกินน้ำเนี่ย
ผัดชา กินแห้ง หนูก็ไม่ใส่น้ำเยอะไงเดี๋ยวมาม่ามันก็ดูดลงไปแล้วนี่
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวมันดูดลงไปแล้วนี่ มันดูดลงไปเอาผักลงไปก็เป็นแห้งแล้ว
เนี่ยหม้อขนาดนี้ FC นะ
ไม่ต้องเท
นี่ปุ๊บอกว่าจะใส่ไข่ทั้งแผงเลย FC
ไข่
เมนูนี้สูตรนี้เคยกินมากี่ครั้ง
ฮะ
เคยกินมากี่ครั้งแล้ว
กินหลายครั้งแล้วทำไปทุกที่ทุกแดนเอาเด็กหอแล้วแบบมีอะไรก็ใส่มีอะไรก็ใส่อะไรแบบนี้
เออ
แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ลงไปเหมือนเมื่อวานเนี่ยเห็นบอกเราไปในบ้านไม่จะสิทอะไรใส่เข้าไปในหม้อพี่ก็ว่าแซ่บเซย พี่ไม่รู้เนาะพี่ไปลำ
อืม
เอาใส่ไข่ลงไป
อ้าวใส่ไข่แล้ว วิธีการใส่ไข่ทำยังไง
ก็เอาใส่ทั้งเปลือกนี่แหละ
โอ้โห
เราเจ้าของไข่เขาไม่อยู่เราอยากใส่เท่าไหร่เราก็ใส่
อืม ใส่ไข่แล้วเนี่ย โอ้
เจ้าของไข่เขาไม่อยู่นะ
อืม โอ้3 ฟองแล้ว FC ปาดอันนี้ใครกินด้วยนี่
เช้า กินคนเดียวเพราะว่าวันนี้พี่เขากินอะไรก็ไม่รู้เขาไม่ได้คิดถึงเราหรอกเขาลืม
อ๋อ
กินหนีก่อนแล้วตั้งแต่
ไปเลย
ท่านพี่
7 โมง
ท่านพี่น่ะลืมเลย
กินผักบุ้งไฟแดงกับข้าวต้มเมื่อเช้าฝีมืออินทิรา
ถ้าเราไม่เม้นเข้าไปก็ลืมเลย
อืม
ว้าย
ได้ยังได้ยังได้ที่ยัง
ยัง
เดี๋ยวเราดูนะ FC
น้ำยังไม่หมดเลย
โอ้ เออ
มันก็จะเดือดบอกๆเลย
เราต้องหาสั่งมาใช้สักอันหนึ่งแล้ว
อันนี้มันเอาไว้ฉุกเฉินไม่ได้ทำอะไรอะไรหรอกอ๋อฟงไปแล้ว
อืม ไม่มันอุ่นได้ด้วยเนาะเสือเนาะเวลาแบบ
ก็หนูทำกับข้าวมาก็ถ้าจะกินร้อนๆหนูก็
อืม ใช่เผื่อเราอยากกินร้อนๆอะไรเงี้ย
ทำอุ่น
โอ้โห FC โอ้โห
โอ้ย
กลิ่นปะทะจมูกเราเลยพี่น้อง
หอยลายใช่ไหมพี่แอนอยากกินใช่ไหมหอยลาย
อือหือ <laughs> พี่จะไปกินมีน้ำยาขนมจีนเหลืออยู่ พี่จะไปใส่ข้าว
เนาะ
<laughs> ไม่ใส่ข้าวคลุกเลย
ที่ร้านตรงบ้านจำปาเยอะนะขนมจีนอ่ะ
ไม่งั้นก็ห้วยน้ำเที่ยง
เออใกล้กว่าห้วยน้ำเที่ยงเนาะ
จะไปยังไง
นี่ไง ขี่รถสำล้อจ้ะ
<laughs> ไปซื้อขนมจีน20 บาทเลยนะ
นี่
โอ้โหปุ๊เอ้ยโอ้ยควันขโมง FC
ตอนนี้รู้ไหมว่าหม้อหนูไหม้ข้างหนึ่งพี่ไม่ได้กินไหม้บ่
โอ้โห โอ้โหกิน
แล้วทำยังไง
แล้วทำยังไง
ก็ปล่อยให้มันไหม้ไป
เอา
ก็จะให้ทำยังไงล่ะ
FC
ก็เติมน้ำสิ
ไม่แล้ว ไม่แล้วพูดเร็วๆ
เติมน้ำโอ้ยไหม้แล้วนะกิน
ไม่
โอ้ยกินเหม็นเลยอ่ะปุ๊
เหม็นด้วย อ๋อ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 จะรอดไหมเนี่ยมื้อนี้เนี่ย
เราก็จะเอาใส่ผักลงไป
เอาใส่ผักแล้วคือปุ๊เขาไม่ชอบกินแบบ น้ำใช่ไหมชอบกินแบบแห้งๆเออเขาก็เลยแบบ
กินแบบคลุกคลิก แต่ว่าผักนี้ผักบุ้งนี้เราก็เก็บล้างแล้วประมาณ
เก็บล้างแล้ว
88น้ำ
โอ้โหล้างขนาดนั้นเลย
มันมีอยู่99วิธีทำ
เออ
เราก็ทำแล้วเราก็ล้างเราซิดเราทำเราก็ซิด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 นี่นะ
เนี่ยมี FC เม้นมาถาม
อืม
ว่า
แล้วแฟนน้องปุ๊กินอะไร
อ๋อแฟนหนูเหรอ
ปาดสองห่อเด้อพี่น้อง
แฟนหนูก็กินต้มมาม่าเหมือนกัน
เออ
อืม
เอา สองห่อ
เขาก็หุงข้าวกินอะไรเขาก็ทำกินเป็นเขาทำโหเขาเป็นพ่อ ครัวพ่อบ้านเขาทำเป็นทุกอย่างเป็นกว่าหนูอีก
อืม ไม่ต้องห่วงเขาเนาะ
ลาบก้อยซอยบวง
เออ
คุณพลเลอถาม
คุณยาย่าถามว่า
คุณยายา
แล้วทำไมปุ๊ไม่ห่อมากินด้วยล่ะทำไมต้องมาต้มมาม่า
วันนี้ไม่อยากห่อเพราะหนูไม่อยากกินปลาแห้งวันนี้ทอดปลาคิโกะก็เลยไม่อยาก
อืม อืม อืมน้องปุ๊ FC บอกว่า
เออยังไม่พากันลงไลฟ์
ไม่แล้ว ใครบอกไม่
มิว
นั่นเอง
เราสมมุติชื่อ
ล่ะกินอะไรก่อนไป
FC มาถาม
อ๋อวันนี้น้องหมิว
เรียน
ไปกินข้าวที่โรงเรียนค่ะ
เออ ป้าจตุพรบอกว่าปุ๊มันไหม้แล้วลูก
ป้าจตุพรด้วย
<laughs>
เราก็จะยั่วยั่วไปพี่แอนก็จะอยากจะหิวหอยลายกับเราเ
อืม อืม อืมพี่ก็
ถอดปลั๊กได้แล้ว
ห็นไหมมาดูสิ
เอามาใกล้ๆเสือมาใกล้ๆแล้ว
มาดูดิเห็นไหม น้ำหายไปแล้ว
ถอดปลั๊กได้แล้ว
โอ้โห
ผักบุ้งยังไม่สุกเลย
น้ำหายไปแล้วพี่น้อง
ไม่ต้องสุกมากก็ได้มั้งผักบุ้งนะ
อืม เมนูมื้อเช้าของ ปุ๊นะคะ
นี่นะคะ
เมนูง่ายๆนะ FC ไม่ต้อง
คอยดูนะ FC ตัวยงเราจะแซวคอยดูนะ
อืม อืม
ก็จะหมดไหมปุ๊อ๋อไม่ต้องถามแบบนี้นะฮะต้องถามว่าจะอิ่มหรือเปล่านะฮะ
ไม่หมด
ปกติเขากิน3ห่อคุณผู้ชมอันนี้คือแบบ
ไม่หมด
อันนี้คืออายกล้องเขินกล้องเฉย
มีคนบอกให้หนูต้ม2ห่อเพราะว่าเขาเผื่ออาจจะอยากชิม
อืม อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาตักใส่จาน
จากใส่จานทำไม
ๆไม่ต้องตัก
กินในหม้อเลยเหรอ
เป็นหม้อส่วนตัวของเราอยู่แล้ว
อ้าวเป็นหม้อส่วนตัว
ชิมก่อนนะ
เออเอากินในหม้อเลย FC เอ้ย
บางคนอาจจะ
อื ม
มีต้นหอมผักชีใส่ลงไปหรือจะมีกุ้งมีหมึกอะไรใส่ลงไป
อ๋อ มันดีมากเลยกินในหม้อเลย FC
มีหอยลาย
ที่จริงเราก็มีหมูแต่หมูมันแข็ง
เออ อืม
เห็นไหมทีนี้น้ำไม่มีแล้ว ก็เป็นแห้งแล้วเนี่ย
โอ้ FC ปุ๊มี FC ถามว่าจะกินหมดไหมลูก
อะไร กินไม่หมด
เออกินหมดไหมลูก
เราจะใส่อะไรวะ
ฮะ
แมงดา
โอ้ใส่พริก <laughs> จริงเหรอไม่ใช่เกลือมัน
ใส่น้ำพริกแมงดาลงไป
เสือเกลือชัด
นี่
ไม่ใช่เกลือเป็นผงนัว
โอ้ผงนัวบอก
นี่ น้ำตาล
เอาน้ำตาลโอ้โห
แล้วก็จะใส่น้ำพริกแมงดาลงไปหนึ่งกลู
เห็นปุ๊ที่ไรคิดถึงยายฮันนี่ทุกทีเลย
นี่นะคะเราก็จะใส่น้ำพริกแมงดาต่อไป
FC
พริกป่นไม่ใส่เหรอพริกป่น
FC
นี่
คิดเหมือนแอดแอนไหม
ต่อไปเราก็จะใส่กาแฟเขาซ่อง
โอ
โอ้้มันคือพริกผงอยู่ข้างใน
เราก็จะใส่กาแฟ <laughs>
พูดไปทั่วพวกยายฮันนี่
แล้วก็จะใส่เข้าไป
มันคือพริกผงอยู่ข้างในอะ
ใส่อีกเอาอีกเอาอีก
โอ้
พอ
ไม่พอ
ยังไม่มีเลยยังไม่ได้ออกมาเลย
เอาอีก
เอาละ
สักนิดโอ้โห
เอาครึ่งกระปุกอะไรใส่ไปเลย
พอ
ครึ่งกระปุกไปเลย
โอ
ใครอยาก้กินได้
ย
ไม่มีใครกินด้วยสักคน
มันไม่เผ็ดหรอกปุ๊ใส่ไปอีก
ไม่ใช่ไอ้หมิวนี่
ถ้าหมิวใส่เยอะเหรอ
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
หมิวกินเผ็ด
เราก็จะใส่นี่
ใส่อะไร
ขนมแอดมินหน่อย
ไม่อันนี้ผงขนอรสดี
ไม่ใส่หรอก มันแซ่บแล้ว
เออ
เป็นอันที่เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ
ป๊าดปุ๊ มันอืดขึ้นเต็มหม้อเลย
เห็นไหมมันก็เป็นแห้งเห็นไหมล่ะ
มันอืดเต็มหม้อเลย
เชื่อหนูไหม
FC
ทีนี้
อ่ะ นะ
เอาโอเค
FC ลองทายใต้คลิปว่าปุ๊จะกินหมดไม่หมด
ไม่หมด
คอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวแอดแอนจะไปตอบให้ใต้คลิปนะคะว่า
ก็จะมีหอยลายก็ดีเนาะ
ปุ๊ นะ
ไอ้ปลากระป๋องหอยลายไงเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นสูตรหอยลายนี่
เหรอ
มัน
อ๋อ
ไม่มีไง
สูตรหอยลายเนี่ยถ้ามีหอยลายปลากระป๋องของปุ้มปุ้ยปลายิ้มเนี่ยแกะใส่ลงไปอีก
อ่ะลองมาลุ้นกันนะคะว่าปุ๊จะกินหมดไหมอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ FC นี่ก็บรรยากาศก็ฝนตกโปรยๆเหมือนเดิมนะคะ FC นะคะจากวันนี้ลุงช่างก็คงจะต่อเติม เนาะ ต่อเติม หลังคาหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไป วันนี้ลุงก็คงจะทำงานนะคะอยู่ที่ร้านกาแฟเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ